ข้อสอบขึ้นเล่น จี เอ็น Z นะครับ เราดู Workpoint Workpoint นะครับ ดูได้นะครับ ดูชิงร้านได้ว่าติด ไทย พี เอส ดูได้นะครับ ช่องไทยชายโยไทยชายโยนะ ช่องพีสปอร์ตเจ็ดนี่ไอ้เขาดูติดเกณฑ์ ช่องอีพาก็ดูมั่งกับไอ้ก้างไกล ช่องนี้ดึงแล้ว ท็อฟฟี่ ช่อง ที เอ็น เอ็น ดูได้ ช่อง เจ เค เอ็น ช่อง ทู ฟอปปิน บูเบอร์แลน เอ็น บี บอ เมชั่น เวิร์บพูฟอร์ยู เมเติล จี เอ็น เอ็น ยี่สิบห้า ยินบีวออีกแล้ว โมโนช่องแปดดูได้ดูหนุ่มนะครับ ช่องโมโนก็มาฉายอยู่ เอ็นคอร์ด ช่องวัน ช่องไทยรัฐ ช่องสาม อามาริน ช่องเจ็ด เอส ดี และ พี บี ที วี และบูเบอร์แรสิบแปดนะครับ ขณะนี้คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดี